แน่งามบ่จะว่า
เอาชิมชิมชิมเลย นี่
เขาสิเอาตันหนึ่งมันสิพอบ่ พอก็สิไป
ไปหยิบรถยาง เออ นี่
ถ้าเขาบ่ทันว่างติ
เป็นได เป็นได
หวาน
หวานบ่
หวาน ผู้ใดมาชิมก็หวาน
หวานเย็นหยังบ่ทันได้แช่นี่อยู่
บ่ทันได้แช่
แช่ตู้เย็นอยู่
บ่ได้แช่อิ่มมันสิหวานเย็น
หนาว
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มันได้ เออ เป็นได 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 แซ่บบ่
หวาน หวาน
แซ่บ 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 ของแท้เนาะ
เนี่ย
นี่หมู่นี่อัน 2 บาท หมู่นั่น 3 บาท
นี่ครับ แตงโมสดๆ จากสวนนะครับ จากสวน
บาท 50 ก็ได้นี่
ก็คือบ่เหมาเหรอ
เหมาจังไหน เหมาน้อยๆ นั่นน่ะ
เหมาเป็นกองตัวเนาะ
ว้าย กองข่อยสิเหมาจักบาท บาท 50 เข่งหนึ่ง 100
เข่งละ 100
จักบาทกับมัน
เข่งละ 100
เข่งละใดบาท 50
โอ้ บาท 50 บ่ฮอด 100 เด้ล่ะ
เข่งหนึ่งก็ 50 โล
เข่งหนึ่ง เข่งหนึ่ง 50 โล สิ 75 บาท
เข่งละ 75 บาท
เออ เข่งละ 75 บาท มันสิอ้อมๆ จัง
ปลูกหลายปานใดนี่ ปลูกหลายปานใด
ปลูกหลายอยู่ ไฮ่หนึ่งบ่ทันได้เก็บ เพราะว่ามันเป็นแตงอันนั้นแหม มันเป็นแตงบ่พอละมาไหนใส่แหม มันเลยลุ้นเขาแหม นี่เอาผ้าอีกกินอีกนี่คันแซ่บ
โอ้ กิน
ได้อยู่นั่นนี่เนาะ
ได้
มันหมุมๆ เลย มันหมุมแล้วมันสิห่างแล้ว กลางหน่อยมันสิห่าง บ่ หน่อยมันห่างแล้ว
เฮ้ย ห่างแนวใดมางามแท้เนาะหวี
<laughs>
ว่าแม่สุว่าบุ้มบุ้ม
ห่างจังเนาะ
นอนอยู่นี่เลยตัวนี้
อันนี้โอ้ก็นอนเฝ้าแล้ว
เออ เป็นคนบ้านค่อยเลย
กำลังนอนได้สองมื้อ กำลังเก็บ
ตะกี้ก็บ่นอนหรอกติ บ้านค่อยบ่ออกมาเก็บเอาติ
บ่ฮู้แล้ว
พี่น้อง
พี่น้องหลาย
บ่ได้นอนแหม เพิ่นเอาหัวไป ข่อยก็เฝ้าแตง ลูกเขยก็บ่ทันมา มันไปเฮ็ด
ขาวอยู่
นี่ละ แตงส่ำนี่ละเขาเก็บว่ะ
มันค่อยได้
โอ้ย คัน
เนี่ย เออ นี่ ส่ำนี่ละเขาเก็บไปขาย
บ้าน 50 ข่อยก็ขายเป็นเนาะ ถ้าแลข่อยง่าย
ก็สิว่า
แม่ค้าเว้าง่ายขายคล่อง
เว้าง่ายขายคล่องจ้ะ
กันเอง กันเอง
เออ
เป็นกันเอง
เอาไปเลยติ ข่อยให้ซื่อๆ นี่ล่ะติ
ก็บ่แม่นไผเนาะ พอได้กำไร
มื้อนั้นน่ะ ม่อนเอ้ย ของเฒ่าท่อนน่ะ
เป็นได
ขายง่าย เว้าง่าย ขายคล่อง โอ้ กูเสียดายว่าซั่นน่ะ
เฮ้ย ข่อยตะว่า ยายแหล่ คือบ่เอาหลายๆ กันกระเทินขาย มันบ่แม่นว่าขายมื้อนี้บ่หมดมันก็เน่าเนาะ เจ้าว่าบ่
ข่อยกลับ